ถ้าจะให้สาธยายเรื่องที่ p9d โดนด่าเนี่ยผมว่ามันคงสาธยายได้ไม่หมดเพราะ p9d มีเรื่องให้ด่าเยอะมากอันนี้ไม่ได้พูดถึงตัวผมที่จะด่าเขานะแต่หมายถึงว่าคนที่รอด่าแกเนี่ยเยอะเพราะแกแตะไปซะทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็น เรื่องต้องห้ามเรื่องการเมืองศาสนา เรื่องดารานักร้องหรือจะอะไรก็ตามอ่ะคือ p9d แกพูดทุกเรื่องเว้ยแกไม่สนใจอะไรใดๆหรือพูดง่ายๆคือด่าหมดไม่สนลูกใครอะนะจะพระจะเณรจะจะอะไรถึงเวลาถ้าแกอยากจะแซะอยากจะแงะอยากจะขยี้แกก็เอาหมดนั่นแหละแต่ถามว่าแกแซะแงะไปแล้วแกจะลบทิ้งไว้เนี่ยโอ้โหบอกเลยก็ต้องไปรอลุ้นกันอีกทีคือไอ้พูดอย่างเงี้ยขึ้นมาไม่ได้แซะแกนะถ้าเกิดว่าใครตาม p9d จริงๆจะรู้ว่าต่อให้โพสต์นั้นแกเป็นต่อแกพูดถูกบางทีแกอาจจะลบมันออกด้วยผลบางประการก็คือเออลบเล่นๆให้มันไปคิดมากอะไรแบบเนี้ยอ่ะทีนี้มาว่ากันต่อนะมันจะมีอยู่ประเด็นหนึ่งที่ p9d เนี่ยแกไม่ได้ทำอะไรผิดเลยเว้ยแต่ผมเชื่อว่าพวกคุณน่าจะเคยด่าแกมันเลยเป็น หัวข้อของคลิปว่าคุณเคยด่า p9d ด้วยเหตุผลนี้หรือเปล่า ซึ่งไอเหตุผลที่ผมกำลังจะพูดเนี่ยมันก็จะเกี่ยวกับฮิปฮอปแรปเปอร์ซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปช่วงประมาณ สองสาม ปีก่อนใช่ไหมมันจะเป็นกระแสดังเลยตอนนั้นที่ p9d แกออกมาพูดเรื่องของคนยุคใหม่ที่เฮ้ยมึงแต่งเพลงอะไรกันว่ามันมีแต่ประเด็นเรื่อง เรื่องเงินเงินทองทองมันไม่พูดแบบเรื่องของชีวิตเรื่องของการนำเสนอเนื้อเพลงการวางรามอะไรแบบนี้ใช่ไหมอันนี้คือผมพูดรวมๆนะไม่ได้พูดทั้งหมดพูดในแบบบุคคลภายนอกที่มองไปหาตัว p9d ว่าแกมีมุมมองกับวงการฮิปฮอปแรปเปอร์ยังไงในช่วงนั้นซึ่งมันก็มีเรื่องที่ผมเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยแต่ p9d แกเป็นคนที่แบบว่าเออมึงไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไรแต่อย่ามาทำร้ายกันซึ่งเวลาใครเข้าไปเม้นในเพจแกเนี่ยถ้าเกิดเราไปเม้นคุยกับแกดีๆไปติชมแกวิพากษ์วิจารณ์คือแกเฉยๆนะแต่ถ้าเกิดว่าไปเม้นกวนตีนแบบไปถึงว่าพ่อมึงเงี้ยผมเชื่อว่าแกคงไม่เก็บไว้อะบล็อกทิ้ง เอออันนี้ก็คงไม่ถูกต้องนะบางคนบอกว่าโอ้ย p9d แม่งอ่อนไหวชิบหายอ่ะก็บล็อกพอไปอ่านคอมเมนต์ที่เขาพิมพ์หา p9d คืออะไรพ่อมึง บ้าไปแล้ว p9d แกเคยออกมาพูดครั้งหนึ่งนะครับว่าแกไม่เสียเวลาไปฟ้องพวกที่ด่าแกหรอกคือแกก็แบบปล่อยผ่านเออมึงอยากด่าก็ด่าชักหัวมึงไปกูก็แค่บล็อกอะไรแบบนี้อ่ะทีนี้มาว่ากันต่อไอ้สิ่งที่ผมบอกคุณน่าจะเคยด่าเนี่ยมันจะเกี่ยวกับเพลงเพลงหนึ่งที่มันดังมากๆในช่วงหลังยิ่งถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ชอบไปดูคลิปตาม TikTok เนี่ยจะเห็นเพลงเนี้ยโผล่ขึ้นฟีดสักเดือนหนึ่งอาจจะครั้งหนึ่งก็ได้ไอ้เพลงที่ว่าก็คือ Me Against Everybody โดยเพลงนี้มันเป็นการพูดถึงฮิปฮอปแรปเปอร์ในมุมมองของแกประมาณว่า
ตั้งธงไว้ซะสูงอย่างกับผา เกียรติสันดานคนแต่เข้าสังคมนี่แหละหนาดิ้นรนอยากจะบินให้สูงสักเนื้อกระสาพอมีเงินก็เลอะเทอะธรรมาจัดยกถา เอ็ม ซี โมเลกุลในวิทยาศาสตร์เลิกนมหัวฝามันยังคาปากเข้าใจโลกเข้าใจเรื่องมลพิษในอากาศเจอกันชาติเดียวทั้งชีวิตกลัวลาขาดเอื้อนเอื้อนแต่พอแรปแล้วมึงไหลหลักเหมือนไม้ซีกลอกลายมาจากไม้สักทำเอาคนฟังแล้วเพื่อนเพื่อนเขาต้องใส่จัดนี่ขนาดไม่ใช้คมนะกูแค่ใช้ฝักก่อนจะแพร่ไปเรียนหนังสือมาให้
เฮ้ยพวกมึงแยกออกหรือเปล่าว่าอันไหนลิเกหรือฮิปฮอปซึ่งแน่นอนว่าเพลงนี้มันปล่อยออกมานานแล้วเว้ยห้าปีเต็มๆแต่ในช่วงที่น้องสไปซ์ปล่อยเพลงพี่ไม่มีหลุยส์วิตตองมีแต่นี่ก้อนโตอย่างเพลงทนออกมา มันปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใช่ครับ แต่บังเอิญมันมีไม่รู้ว่าเป็นแฟนคลับแก หรือว่าเป็นใครนะ เขาได้ทำการเอาเพลงตะเกียะของ p9d อ่ะ ไปตัดต่อลง TikTok แล้วออกมาเป็นแบบนี้
ไหนใครยังแยกไม่ออกระหว่างลิเกกับฮิปฮอปในตลาดก็มีแต่กิ๊กก๊อก
คือแบบตอนผมไปเห็นคลิปนี้นะ ผมได้แต่ขมวดคิ้วอ่ะ ไอ้ขมวดคิ้วอ่ะ คือไม่ใช่อะไรนะเว้ย ขมวดคิ้วตรงคอมเมนต์ อย่างเช่น นุ้ยแซะหมดไม่สนลูกใคร สุนทรภู่ยืนเกาหัว นุ้ยคือใคร นุ้ยไม่มีเพลงติดลมบนสักที สุดจัดครับไม่นับนิสัยแต่แรปเทพ คือไอ้บางอันอ่ะมันก็มีแบบติชมอะไรแบบนี้ใช่ไหมวิพากษ์วิจารณ์อะไรกันไป หรือบางคนก็บอกไอ้พี่แกหิวแสง โอ้โหตายแล้ว คือแบบมีแต่คนด่าเว้ย หรือบางคนก็บอกเฮ้ยจะไปว่าน้องเขาทำไมวะ สไปซ์เขาก็ยังเด็กอยู่จะไปว่าทำไม คืออยากจะบอกว่า เขาไม่ได้ด่าสไปซ์ไอตอนนู้นที่ทะเลาะกันเมื่อห้าปีก่อนเนี่ย ถ้าอันนี้จากจากที่ผมพอจะทราบนะไอเพลง Me Against Everybody ที่แกปล่อยออกมาเนี่ย มันเป็นช่วงเดียวกับ Organic หรือบางคนอาจจะเรียกเขาว่า โอ จี ผมเขาเรียกเขาว่า Organic แล้วกันนะ ปล่อยเพลงชื่อว่าไม่ต้องเข้าใจ อันนี้ผมก็ไม่รู้ดราม่าเบื้องลึกเบื้องหลังนะ แต่มันคน มันมีคนเอาเพลงนี้มาเปรียบเทียบ
ฟังกูให้ดีให้มึงจดแล้วก็จำคำแสลงกูเสียดแทงแบบว่าอัดและก็ตำที่กูทำเป็นประจำที่รักทุกวันแล้วไม่มีหยุดสะดุดซะที่ไหนไม่เห็นมีใครจะเข้ามาฉุด
กระเทาะเปลือกแม่งเหมือนอีโต้ทำไมพ่อแม่รวยก็ปะเลาะแล้วสึกไปบอกว่ามาจาก zero คราวที่แล้วกูก็บอกเอาไว้อยู่ทนโทษเศษเลือดมันยังแดงแห้งอยู่บนโลกแฟนคลับมึงคงเป็นพวกเดียวกันกับเสียโปนั่นไม่เฮียแต่ว่าระดับสมองมีค่าเฉลี่ยโง่
ระหว่างเพลงของ p9d กับเพลงของ Organic ว่าสองเพลงนี้เพลงไหนมัน diss ดีกว่ากัน ก็คือเหมือนกับว่า diss กันไป diss กันมาตามภาษาวงการแรปเปอร์นะ ซึ่งก็มีคนบอกว่า Organic เนี่ย diss p9d p9d ก็เลย diss Organic กลับ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ขอลงลึกแล้วกัน เพราะผมไม่รู้จริงๆ รู้แค่ว่าตอนที่ p9d เขาปล่อยมาเนี่ยมันก็เป็นช่วงเดียวกับ Organic ประมาณตอนนั้นนะนะ อาจจะเป็นช่วงที่แบบวงการแรปเปอร์เริ่มบุกเบิกป่ะเห็น มีดราม่าเรื่องแบบการจัดแข่งขันฮิปฮอปแรปเปอร์ในยุคนั้นด้วยเหมือนกัน คือจริงๆผมก็พอทราบแหละ แต่อย่างที่บอกไม่ขอลงลึก เพราะไม่เซียนขนาดนั้น เนื่องจากว่าตามแรปเปอร์แต่ไม่ได้ตามเยอะมากมายขนาดนั้น อย่างยังโอม
รู้ไหมว่าเธอน่ารักตอนเมาเธอรักเบาเบา
ยังกู
จากวันนั้น ฉันเลือนเอาไว้ดูเธอไป
ทิปเปิลเจ
เมียมึงหายเมียมึงหายให้ไปเช็คดูที่ timeline Time flies time flies ตอนกูเย็ดเมียมึง time flies
หรือจะโบโซตามานใช่ไหม
กูใส่เทวินไม่ใช่ทรงเอยันโดพวกกูใส่สะพายข้างไม่ใช่ทรงเอยันโด
ที่ทุกวันนี้แกก็โอเคไม่พูดแล้วกัน
ผมเป็นนักร้องแล้วก็เป็นตำรวจนะครับผมเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบเป็นสายสืบ
ฝากบอกจอห์นคาเมร่าด้วย อย่าเพิ่งขนของข้ามชายแดนเม็กซิโกมา ในช่วงนี้ที่ไทยแลนด์ยังไม่ปลอดภัย
ฟังเพลงเขาหมดทุกคน แต่ไม่ได้รู้ลึก ก็ไม่ขอตัดสินอะไรดีกว่า รู้แค่ว่าเพลงมันปล่อยออกมาในช่วงเวลานั้น โอเคนะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับ p9d ในเรื่องของน้องสไปซ์แล้วก็เพลงดังกล่าวที่ผมยกมาเนี่ย มันก็แสดงให้เห็นถึงอะไรบางอย่างนะ คือก็เข้าใจแหละว่า p9d เนี่ยแกเป็นคนที่มีประเด็น มีเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้พูดเยอะ แต่บางครั้งก็แค่รู้สึกว่าอะไรที่เขาไม่ได้ทำผิด ทำไมเขาถึงโดนวะ ถึงแม้เจ้าตัวเนี่ยเขาจะไม่ได้เดือดร้อนนะ แต่ที่ผมเอาเรื่องนี้มาพูดเพราะ แค่คิดว่ามันน่าจะฮาน่าดู เพราะคุณน่าจะเคยด่าเขาในเรื่องนี้ แล้วถ้าลองย้อนกลับมามองตัวเองเนี่ยว่ามันฮานะ ผมไม่ได้มาพูดเพื่อให้พวกคุณรู้สึกผิดเว้ย แค่รู้สึกว่าถ้าคุณรู้ความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ คุณจะรู้สึกยังไง คุณจะรู้สึกแบบ กูทำอะไรลงไปว่ากูไปพิมพ์ด่า p9d เรื่องนี้ทำไมวะ เป็นความจริงนี่หว่า หรือคุณจะแบบเออแล้วไง กูก็เกลียด p9d อยู่ดี คือไม่สนต่อให้มันเป็นข่าวปลอมเรื่องโกหก แต่กูเกลียด p9d ไปแล้วก็ช่างมัน ก็นะ มันอยู่ที่ตัวคุณเลยไม่มีใครตัดสินได้ ประมาณนั้น จบละ แค่นี้แหละ